โอเคนะครับ ก็ถือว่าห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะครับ กับการทำโครงงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะก็จะพาพวกเรามาทำโครงงานการต่อตัวเลขและตัวอักษรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ พี่โนบิตะก็ไปรีวิวรถอิซูซุนะครับ หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาลงให้ดูถึงสามโครงงานเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมรายการอุปกรณ์กันดีกว่านะครับ อันดับแรกก็คือแผ่นโปรโตบอร์ดนะครับ ขนาด สามร้อยเก้าสิบ จุดเชื่อมต่อนะครับ หนึ่งแผ่นนะ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ น้ำตาลดำน้ำตาลทองนะ หนึ่งตัว ต่อมานะครับ เซเว่น Segment ชนิด Common Anode นะครับหนึ่งตัวครับ แล้วก็สายไฟต่อวงจรนะครับ เนี่ยแปดเส้นนะครับ แบตเตอรี่ สามโวลต์นะครับ หนึ่งก้อน ก็ให้เราประกอบวงจรตามภาพที่ หกต่อแปดสิบสาม ลงบนแผ่นโปรโตบอร์ดตามตำแหน่งนะครับ เมื่อเราประกอบวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้วงจรการต่อตัวเลขและตัวอักษรแบบนี้นะ ก็ให้เราต่อแบตเตอรี่ สามโวลต์นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายไฟเข้าไปที่วงจรนะครับ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สังเกตดูนะครับว่าตอนนี้เมื่อพี่โนบิตะต่อแบตเตอรี่ สามโวลต์เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว เซเว่น Segment แสดงผลเป็นเลข แปด ที่ไม่มีจุดนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราจะกำหนดให้ เซเว่น Segment เนี่ยแสดงผลเป็นหมายเลขอื่นนะครับ ก็จะต้องปลดสายไฟออกนะครับ สมมุติว่าพี่โนบิตะจะให้เป็นเลข สี่ นะครับ ถ้าจะให้แสดงผลเป็นหมายเลข สี่ นะครับ เราก็ต้องให้เหลือตำแหน่ง G F แล้วก็ B นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะมาสรุปผลการทดลองให้นะครับ จากวงจรตามรูปที่ หกต่อแปดสิบสาม จะใช้ เซเว่น Segment ชนิด Common Anode ดังนั้นจึงต้องต่อขั้วบวกของแบตเตอรี่เข้าที่ขา Common โดยมีตัวต้านทานค่าคงที่ หนึ่งร้อย โอห์ม มาต่อเพื่อจำกัดกระแสไฟฟ้าหากเกิดการจ่ายกระแสเกิน เพื่อป้องกันการเสียหายของ เซเว่น Segment ตามรูปวงจรที่ หกต่อแปดสิบสาม ที่ขา A B C D E F และ G นะครับ จะต่ออยู่กับขั้วลบของแบตเตอรี่ ดังนั้นที่ตัวของ เซเว่น Segment จะแสดงผลทุกตำแหน่ง ยกเว้นตำแหน่ง ดี พี คือจะแสดงผลเป็นเลข แปด ที่ไม่มีจุด หากต้องการให้ เซเว่น เซกเมนต์ แสดงผลเป็นหมายเลขหรือตัวอักษรอื่น ก็ต้องสามารถกระทำได้นะครับ โดยป้อนแรงดันที่ถูกขั้วให้ตรงตามตำแหน่งที่ต้องการให้แสดง เช่น ต้องการให้แสดงผลเป็นหมายเลขหนึ่ง ก็ป้อนแรงดันเฉพาะในตำแหน่ง B และ C นะครับ เซเว่น เซกเมนต์ ก็จะแสดงเป็นหมายเลขหนึ่ง ในทางกลับกันหาก เซเว่น เซกเมนต์ เป็นชนิด Common Cathode ก็ต้องกลับขั้วของแบตเตอรี่ด้วย คือให้ขา Common ต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ และขาอื่นต่อกับขั้วบวกนะครับ โอเคนะครับ พี่โนบิตะก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ ซื้อ Super Thanks ให้พี่โนบิตะด้วยนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปทำโครงงานถัดไปกันเลยครับ